สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เมื่อวานปั่นมากเลยทุกคนบอกทุกคนว่าวันศุกร์ <laughs> คือตัวเองจำวันผิดแล้วก็ไปบอกคนอื่นว่า <laughs> วันวันนี้เป็นวันศุกร์นะอะไรอย่างงี้โอ้โห ปรากฏอ้าวยังไม่ถึง นี่จะเร่งไปถึงวันศุกร์อะไรขนาดนั้น คือแบบว่าอยากจะวันเสาร์แล้ว ฉันฉันไปถึงอนาคตแล้ว ฉันไปถึงวันเสาร์แล้วอะไรอย่างงี้นะ <laughs> โอเค มาวันนี้ยังเป็นวันศุกร์อยู่นะคะ แล้ววันนี้มี non farm payroll ด้วยนะ ถ้าดูในตารางนะ เพื่อนๆ เอ่อช่วงนี้โค้ชดูจะโกงโกงเนาะก็เช็คอีกทีนะว่าเธอพูดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ คือราคาทองคำเนี่ยบอกแนวโน้มได้ แต่วันที่นี้เธอแบบว่าเธอชอบไปอยู่ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย โอเค วันนี้นี่ ราคาทองคำไปไหนต่อหลังจากเมื่อวานนี้เทแรงมาก มาดูกันนะ เอ่อ เริ่มต้น time frame daily นะคะ time frame daily วันนี้นะคะ แรงซื้อพักตัวแรงทีเดียวนะคะแล้วก็แรงขายก็ ตั้งเขามาเล็กๆนะ ถ้าเราดูใน มุมมองของ time frame daily เองอ่ะมันกลับเข้า channel daily ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อก่อน channel บนของ daily อยู่ที่เอ่อ สองเจ็ดห้าแปดจุดสามสอง นะคะอันนี้คือด้านบนแล้วด้านล่างของเขาอยู่ที่ สองเจ็ดศูนย์แปดจุดหกเก้า ก่อนหน้านี้ทะลุขึ้นไปตอนนี้กลับลงมาอยู่ในนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้แรงซื้อตกอีกทีหรือว่าข่าวพาไป <laughs> วันนี้มีปัจจัยข่าวด้วยนะ อาจจะดันลงมา test สองพันเจ็ดร้อยแปด หรือเปล่า หรือว่าจะดันขึ้นไป test เอ่อ สองเจ็ดห้าแปด แล้วก็ไป all time high แล้วก็สูงกว่า ไปทางไหนกันแน่ วันนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อวานพักตัวค่อนข้างแรงแล้วไง อันนี้ลงมาพักฐานแล้วขึ้นใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกัน แต่ถ้าเป็นมุมมองทางเทคนิคแล้วคือกับเข้า channel นะคะ แล้วถ้าไม่มีแรงซื้อมาสนับสนุน หรือว่าข่าวพากระชากลง มีโอกาสลงมา test กรอบล่างของ Support Daily ที่ สองเจ็ดศูนย์แปดจุดหกเก้า นะ โอเค มาดูสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงวันนี้นะคะ Set Channel อยู่ระหว่าง สองเจ็ดแปดเก้าจุดเก้าหก กับ สองเจ็ดสามหนึ่งจุดสี่สี่ นะคะ และตรงนี้นะครับ สองเจ็ดห้าแปดจุดสามสอง เป็นกลาง Channel พอดีแล้วตรงนี้เป็นบริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Time Frame สี่ชั่วโมงด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะคะ ก็คือขึ้นมา test บริเวณนี้แล้วถ้าไม่ผ่านเนี่ยมีโอกาสที่จะกดลงต่ำมากกว่าเมื่อวานนะ สองเจ็ดสามหนึ่ง นะเมื่อวาน เมื่อวานน่ะสุดระยะสวิงของเราสุดอยู่ที่บริเวณ สองเจ็ เจ็ดสี่สาม แต่ ข่าวเมื่อวานก็พาลงแรงมากกว่า สองเจ็ดสี่สาม ลงมาจอดที่ สองเจ็ดสามหนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วก็ rebound ขึ้นเล็กๆ แล้วมาติด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ด้วย แล้วแรงซื้อไม่มาด้วย เนี่ย ก็คือฝั่งขาลงเนี่ยยังมีโอกาสเทขายทำกำไรต่อเนื่องอยู่ อีก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะเทขายก่อนที่ข่าว Non-Farm จะมาอยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คแนวรับแนวต้านสำคัญกันดีกว่าอ่ะมาดูฝั่งขาลงก่อนนะคะ ถัดจากกรอบล่าง สี่ ชั่วโมงที่ สองเจ็ดสามหนึ่งจุดสี่สี่ นะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือตรงนี้นะ สองเจ็ดศูนย์แปดจุดหกเก้า นะคะ ก็คือกรอบล่างเก่าของ Time Frame Daily นั่นเองนะ ถัดลงมาอีกนะคะ คือตรงนี้ สองหกแปดห้าจุดสี่หก นะคะ อันนี้เป็น resistance เก่าของระดับ weekly ที่แบบเฮ้ยบินผ่านขึ้นไปแล้วต้น turn มาเป็น support แล้วจ้ะ และสุดระยะสวิงรายวันวันนี้นะคะ สุดอยู่ที่ สองหกเจ็ดสองจุดเก้าสอง นะ โอเค เห็นข้างล่างแล้ว ทีนี้มาดูข้างบนด้วย เพราะว่ามันยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงอยู่นะครับ มันแค่ปรับตัวลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แต่ถ้าวันนี้ข่าวจะเอายังไงเนี่ย <laughs> ก็แล้วแต่ข่าวเนาะ แต่ว่าถ้าพาขึ้นข้างบน resistance สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวต้องเช็คอยู่ ขอดู เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ตอนนี้ติดอยู่ระหว่าง สองเจ็ดห้าแปด กับ สองเจ็ดสี่เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นแนวต้านใกล้สุดก็คือ สองเจ็ดห้าแปดจุดสามสอง นะคะ ถัดขึ้นมานะคะ เป็นบริเวณนี้นะคะ สองเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็ สองเจ็ดแปดเก้า นะคะ ที่เป็น all time high ก่อนหน้านี้ สองเจ็ดแปดเก้าจุดเก้าหก แล้วถ้าขึ้นสูงได้มากกว่านี้ หรือว่าวันนี้ข่าวพาขึ้นทำ all time high ใหม่ได้ all time high ใหม่มีโอกาสเป็นตรงไหนเนาะ ก่อนหน้านี้เราก็เล็งไว้ที่ สองพันแปดร้อยแปด ใช่ไหมคะ แต่วันนี้สุดระยะสวิงรายวันดูเหมือนจะไปไกลกว่านั้นหรือเปล่า เดี๋ยวขอเล็งก่อน เนี่ย สุดระยะสวิงรายวันของวันนี้นะคะ อยู่แถวบริเวณ สองแปดสี่สี่จุดแปดแปด นะคะ สูงกว่า สองแปดศูนย์แปด นะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าผ่านด่าน all time high ไปนะครับ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญอันถัดไปคือ สองแปดศูนย์แปด แล้วค่อยเป็น สองแปดสี่สี่จุดแปดแปด นะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็รอเทรดข่าวดีกว่านะคะ ใช้กลยุทธ์เทรดข่าวดีกว่านะ เอ็ม สิบห้า มาดูหน่อยเป็นไงบ้าง เอ็ม สิบห้า เนี่ยลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุด support นี้ สองสี่สี่เจ็ด เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับ ลงข้างล่างมากกว่าขึ้นข้างบนนะคะ เพราะว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะ เริ่มเทขายทำกำไรก่อนข่าว Non-Farm จะมานั่นเองเนาะ โอเคเนาะ วันนี้ก็ รอเทรดข่าวนั่นแหละ แล้วก็หลังข่าวว่ายังไงค่อยว่ากันนะ แล้วก็วันนี้น่าจะเป็นวันศุกร์จริง <laughs> ไม่ใช่วันศุกร์หลอกนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่ติด position นะคะ เพราะว่ามันข้ามสัปดาห์ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ